สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ตั้งหม้อข้าวไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทางด้านหลังนะคะ ไปทางด้านหลังไปดูแปลงผักสวนผักนะคะ ตั้งหม้อข้าวไว้ก่อนนะ ทางหลังบ้านของเรานะคะ ก็จะมีต้นมะละกอต้นมะเขือเนาะ แล้วก็สวนข้าวโพดสวนผักนะคะ โอ้ยไปดูทางโน้นนะคะ ทางโน้นสวนแตงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสวนแตงกันค่ะ
ด้วยหรือเปล่าป้าที่บ้านโอ้โห
โอ้โห
แม่ดาวปลูกไว้ไม่รู้กี่กอนะคะ
นี่
ฟักทองเยอะแยะไปหมด
แตงนะคะ นี่กินกับแจ่วปลาทู
ปลาทูก็มี
เออขอในเดือย่าจักสามหน่วย
แต่แม่ดา ป้าที่บ้านเก็บผักไปตั้งแต่เมื่อวานจะแกงส้มแกงส้มมันมีอันเป็น
มันส้มแล้วค่ะ ไม่ต้องแกงแล้วค่ะ <laughs>
เมื่อวานว่าจะแกงเด้อคือลำเสร็จนะ
มันส้มแล้วไม่ต้องแกงแล้ว
เขาบอกสว
ค่อยเดินขึ้นมา
สวขึ้นรถกระโดดขึ้นรถ
โอ้ย
นะคะขอบคุณนะ
เห็นแล้วน่าอิจฉาไหมคะ เอฟ ซี
มันมีความสุข
เออ ความสุขที่เราตื่นเช้ามาอยู่หลังบ้านของเรานะคะ มีทั้งสวน ต่อไปก็จะมีสวนกล้วย สวนพริก สวนแตง สวนสารพัดล่ะค่ะ รวมมิตรไปเลยนะคะ
นี่นะคะกินแตง อืม
นะรวมมิตรไปเลยนะคะ
อืม
โอ้โห พอดีซื้อปลาทูมาป่นปลาทูก็จะ ขอแตงสักสามหน่วย เอาย่าเด็ดเด็ดใบมันออกบ่ มันหงำบ่
ใบออกมันใบมันเยอะ
อืมเยอะ
โอ้มาเบิงมาเบิง
นั่นคืออะไร
เปิดเบิงค่ะพี่น้อง โอ้โห เปิดเบิงอุ้ยไม่ได้ต้องไปหาซื้อแล้ว ไปหาซื้อมาแตงมาปลูก
ยาก
อันนี้แตงขี้หนูนะคะ เขาเรียกว่าแตงขี้หนู แตงเล็กขี้หนู
อืม
ไว้กินสิบหน่วยกับบ่อิ่มย่า
อ๋อให้เอาให้เอาใบออก
หน่วยละคำ
เนี่ย
เอฟซี บอกว่าให้เด็ดใบออก
เอ
อย่างเนี้ยนี่นี่
อ ฮะ
จ้าเด็ดออก
เออ
ค่อยจะเก็บพลังอย่างเงี้ย
จ้า
ถ้าอย่างนั้นมัน
อ๋อ
ค่ะชิกกี้มา
เล็กเกินไปอืม
มันเล็กเกินไปเนาะ
แล้ว
อืมนี่ไงนี่ไง
ไหน เออ อุ้ยฝนมานี่แตงแห้งสีงามหลายแล้วเนาะ แตงแห้งสีงามคัก
เดี๋ยวนะก็จะอันนี้นะจับจับสายยางไว้เด้อเขาจะ
เอฟ ซี
ลดไหมตรงนี้
เอฟ ซี ดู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 
ลดไหม
แตงอีหยังจะมาดกได้ดกดีแท้
ฝนจะมาไหม
อันโน้นยังไม่ได้ลดอีกอ่ะ
ฮะ
เนี่ยแปลงโน้นอ่ะ
เออนั่นแหละจะจับสายยางไว้เด้อ
แตงอะไรทำไมมันดกแท้
พยางอันไหนเนาะ
ปิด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 เลยนะค่อยปิดอันนี้มันจะแรง
เนาะ
มันเอาขี้สายยางสองเหร
เดี๋ยวก็จะขึ้นอีกนะ เดี๋ยวก็จะขึ้นอีก
อย่า สองเหรอ
อ่า
สองเพราะว่ามันสองสองสาย
สองสายเจ้าเสียบเลยนะนะ
สายนมด้วย
นี่หอมก็งามนี่ผักอันนี้ อันนี้ปลูกได้แล้วนี่ย่าแบ่งเอาไว้ปลูกอีกแปลงหนึ่งได้เลย
มันห่างอยู่ค่อยว่าหลบเลย
อย่าแบ่งลูก
มันห่างอยู่แล้วก็จะถอนถอนแล้วก็มันโตขึ้นแบบนั้น
มัน
ไม่ได้
เลยนะ
ฮะ
แบ่งปุ๊บเปิดติดตัวปั๊บ มันอะไรรู้ป่ะ
มันอะไร
มันออกดอกปั๊บ
<laughs> มันไว โอ้โห เปิดเบิงมาเปิดเบิงนะคะ เอฟ ซี ป๊าด ดกกระดกกระดอ นี่ แตงขี้หนูแตงอันนี้แหละค่ะ
เออ
มัน มันดกแล้วก็ ดูหญ้าปลูกแตงดกมากเลย เดี๋ยวแม่ดาก็จะไป ซื้อเม็ดมันมาปลูกของแม่ดาปลูกรอบหนึ่งแล้วไม่ได้ไม่ได้ผล ปลูกรอบหนึ่งแล้วไม่ได้ผลอุ้ยอันนี้แตงฝาแฝด ว้าว
ไม่ถึงแหละไอ้เนี่ย
น่ารักจังเลยค่ะ เอฟ ซี แตงก็ยังฝาแฝด
มีแมลงด้วย
นี่ได้แล้วลูกหนึ่งแม่ดา ขอย่าไปกินกับป่นปลาทู
เอาเลย
ไม่ได้
หืม
กล้องไม่ได้
อย่าให้มันโดนกล้องข่อยเด้อ
กล้องยิงมีปัญหาอยู่
ว้าฝาแฝดนะคะ เอฟ ซี ดูสิ เคยเห็นไหม แตงยังแฝดได้นะคะ พวงเดียวกันนะนี่นี่ พวงเดียวกัน
มันมีตรงข้างในอีกนะที่แฝดอ่ะ
อืม เออ แตงแฝดแบบนี้ก็ดีนะ มันจะได้เยอะ <laughs> บวกสองบวกสองเข้าไปเลย อ่ะ ขอเอากับย่าอีกเอ้ย ได้สองหน่วย สามหน่วยเอาไปกินกับเจียวปลาทู โอ้โหดู
ก็เราไปเอาปุ๋ยบอกเมื่อวานนะ
ยัง
ไม่ได้ไปบอก
แล้วชีวิตออกไปไหน
เฮ้อ
เพราะว่าจะออกไปเอาปุ๋ย
อ่ะแล้วชีวิตออกไปไหน
อ๋อค่อยออกไปเอาแต่ว่ามันมันไม่เห็นเสียบอย
ไม่ได้
ก็เลยไม่ได้ไม่เห็น
เออก็เลยไม่ได้
แล้วคนที่เราเคย
ป้าดป้าไทยบ้านหด เอฟซีคอยเปียกเบิดพี่น้อง
บอไม่ค่อยว่ามันไม่โดนนะเนี่ย
ฮะ
ค่อยว่ามันไม่โดน
โดนนี่บางในเปียกน้ำญาติภาพภาพอยู่
อ้าว
นี่นะคะหลังบ้านของเราก็อุดมสมบูรณ์นะคะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผัก
ดอกผักนี้เราเก็บทุกวันอย่าให้มันแก่
เออ
เนาะ
เออ
เก็บไปทุกวันอย่าให้มันแก่
มะเขือก็ขับเลยทุกวันเลยนะ
ทางนี้ทางนี้สวนกระหล่ำสวนแตงนะคะ
คุยให้หน่อยนะติ๊กกี้
ช่างบอย
สวนกระหล่ำสวนแตงนะคะทางนี้เดี๋ยวเราไปดูทางนี้ค่ะ
ช่างบอย
ทางนี้ก็จะเป็นสวนข้าวโพดนะคะ สวนข้าวโพดลุงวางนะคะ สวนข้าวโพดลุงวาง
แดงสวัสดีค่ะ
แล้วก็โอ้โหข้าวโพดลุงวางก็กำลังโต
คุณยาย
สวนข้าวโพดลุงหว่างนะคะ นี่กำลังโตนะคะ ได้น้ำฝนมานี่ก็จะโตแล้วนะคะ โอ้ แล้วก็มานี่ก็จะเป็นสวนฟักทองนะคะ ฟักทองฟักหอมนะคะข้าวโพดเหมือนกันนะคะ อยู่หลังบ้านนะคะ อุ้ยมาดูผักของแม่ดางอกหรือยัง อ๋อ งอกห่างๆค่ะ งอกห่างๆ อุ้ยมองจุ่มกระจุ่มค่ะ นี่มองจุ่มกระจุ่ม มองห้างกับห้าง อุ้ยอันนี้ออกเยอะอยู่นะ เฮ้ย โอ้ อากาศเย็นนะคะ เปลี่ยนแปลงเนาะ เออ แปลงนี้ออกเยอะอยู่นะ แปลงนี้ออกเยอะอยู่ พอดีพอดี ห่างแบบพอดีพอดีเนาะ ตรงไหนไม่มีก็เอาเสริมใส่ เออกำลังออก ตรงออกก็ออก ไม่ออกก็ไม่ออกนะคะ อันที่มันไม่ออกก็ไม่ออก ที่รอคอยก็คือ ที่รอคอยก็คือเห็ดฟางของเรานะคะ ทำไมมันไม่ออกนะคะ ทำยังไงมันถึงจะออกเนาะ แววเลย ของย่าก็ไม่มีวี่แวว ของแม่ดาก็ไม่มีวี่แวว
มีวี่แววแล้วเห็ด
โอ้ยเนาะเปิดเบิงย่ามมือเช้าย่ามมือแลงก็เปิดเบิง ก็ยังมีจีรีอยู่ อันนี้มันเดินหรือยังอันนี้
นี่นะคะ
มันเดินสายหรือยังนี่
อ้าว
โอ้ยเนาะทำไมมันไม่มีวี่แววเลย
นี่นะคะสีฟักทองนะ
ทำยังไงมันถึงจะสำเร็จเนาะ
เอ้า ทองออกลูกก็เป็นแตงป้าในบ้านเดินมาเอ้าฟักทองมันกลายพันธุ์เป็นแตงได้ไงนะคะ
ป้าแถวบ้านบอกว่าฟักทองออกลูกเป็นแตงนะคะนี่ แตงนะคะ <laughs> โอ้นี่นะคะ ยังไม่ได้รดน้ำนะอันนี้เนาะ
คุณสีทองบอกป้าวันนี้มีลำไหมวันนี้มีลำทั้งนานะ
ยังไม่ได้รดน้ำนะ แต่ว่าอันนี้นะคือ น้ำฝนเนาะเป็นบอกน้ำน้ำค้างเนาะ
ใช่น้ำค้าง
นี่ยังไม่ได้รดน้ำกันเลยนะนี่อุ้ย
นี่ไง บอกกับทย้ายมานะมันก็ออกดอกเร็วแท้
ทำไมมัน ทำไมมันเปียกแบบนี้ล่ะป้าแถวบ้าน
ก็น้ำค้างไง
ตกแรงขนาดนี้เลยบ่
เราก็ไม่รู้เหมือนกันตื่นมามัน้ก็เป็นแบบนี้
โอ นี่นะ เขียวแบบโอ้โห
ทะลึ่งโตแล้วเนาะ
โตนี่ เราก็เก็บนะคะ ไม่ได้เก็บใบแก่มันออกไปให้ปลา
ฮะ
ไม่ได้เก็บใบแก่มันไปให้ปลา
ปลาที่ไหนมีมีน้ำแห้งเหรอ
เอ้าปลาปลาพี่เหน่งไง
โอ้สระนู้นเหรอ
เออ นี่ เก็บเอา เอาไปลวก มันแตกขึ้นมาใหม่
เอาไปลวก คุณวันเพ็ญพักดีสวัสดีค่ะมา
เอาไปลวกเอาไปลวกเอาไปลวก
นี่นะคะนี่จะเป็น ลวกอะไรค่อยเอาเอาจะไปแกงส้ม
เอาเก็บเลยเก็บเลย
นี่เอาดอกตรงนี้มันนี่
เออมันจะได้ขึ้นใหม่
นี่โอ้โหหักโบ๊ะหักโบ๊ะเลยเนาะบ้า
เออ นี่ไม่ต้องรอให้มันแก่เลย
เนาะถ้าแก่แล้วต้องไปนั่งซ่อมอีกเนาะ
เก็บเลย นี่กำลังอวบๆนี่ ไม่ต้องรอให้มันแก่เก็บเลยนี่
นี่เอาสิ
นะ
จะเอาไปแกงส้ม อวบอวบมันแตกมามันก็มีดอก
อวบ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 เก็บเลยเดี๋ยวมันจะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ
นี่ โอเค
นี่ เก็บให้มันแตกขึ้นมาใหม่เลย นี่
อืม
นี่
มันแตกแค่แค่นี้แค่ สี่แค่ดอกมันแตกแล้ว
แค่นี้ก็มีความสุขแล้วที่เราได้ปลูกผักเก็บกินเองนี่เนาะ
อืม
ปลูกผักปลูกแตง
นี่นะคะที่นี่จะ
นี่
ดอก
นี่นะคะ
อืมดินร่วนจังเลย
หนาวไหมจ๊ะ หนาวไหมจ๊ะ นี่ผักเก็บจากสวนของเราสดๆนะคะกินกับป่นปลาทู
ป่นถ้วยเดียว
เหรอ
เราไม่ใช่เอาไปใส่แกงอ่อมหรืออะไรเนี่ยเราไปใส่เลย
อ๋อ เนี่ยเด็ดเลยมันจะได้แตกใหม่มันจะได้อยู่ได้หึง
เราเอาไปป่นปลาทูอย่างเดียว
โอ้โหไฟค่อย เอออ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะข้าวก็สุกพอดีนะคะ